พาม <laughs> ไม่มีอะไร สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้กุ๊กไก่จะพาทุกคนเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตในอิตาลีเป็นครั้งแรกนะคะ มีคุณผู้ชมหลายคนขอมาไม่เคยทำให้สักที เพราะว่าส่วนใหญ่ห้างใหญ่ ๆ ที่เราไปซื้อกับข้าว เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอนะคะ แต่วันนี้เราจะไป ซูเปอร์มาร์เก็ตที่มันเล็กลงมาสักหน่อยเนาะ ไปจ้า มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูป้ายด้านหน้าว่าเขาห้ามถ่ายรูปหรือห้ามถ่ายวิดีโอไหม ไม่มีข้อห้ามนะคะ ห้างนี้ พี่มิกรออยู่ข้างในแล้ว นางถามซื้อส้มไหม เพราะว่าที่บ้านใกล้จะหมดนะคะ บ้านเราจะมีส้มติดอยู่ตลอดเวลาช่วงนี้ เพราะว่าเป็นฤดูของส้ม ลูกเล็กๆแบบนี้นะ อร่อยมากนะทุกคน ไม่ใช่ส้มแมนดารินนะ ส้มแมนดารินอร่อยไม่เท่าส้มพันธุ์นี้นะคะ ซื้อยกลังไปเลย ราคาไม่แพงเลย ขายเป็นกิโลนะคะ ถึงยกลังแต่เขาก็ขายเป็นกิโลนะ ผลไม้ที่นี่จะขายเป็นกิโลนะคะ ส่วนใหญ่ ส้มใหญ่ๆแบบนี้นะ ลูกใหญ่ๆต้องรอหลังปีใหม่นะคะ ถึงจะหวาน นี่ก็มะนาวเหลือง ราคาก็ไม่แพง เรามาหยิบถุงและถุงมือนะคะ ถ้าเราต้องการเลือกผลไม้ใส่ถุงเราไปชั่งน้ำหนักเนาะ นี่คือถั่วสมองนะคะ มีทั้งขายแบบเปลือกแบบนี้แล้วก็แกะเปลือกด้วยนะ ถุงนี้ราคาไม่แพงเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีพวกผักต่างๆเนาะ จะมีผักสวนครัวขายเป็นกระถางด้วยนะคะ ราคาไม่แพงเลย ซูกินิ2ชนิดนี้นะคะ ความอร่อยไม่เท่ากันนะ เปลือกสีเขียวอ่อน อร่อยมากกว่านะคะ และราคาก็แพงกว่า หัวเฟนเนลราคาก็ไม่แพงเลย เห็นราคาบลูเบอรี่กับราสเบอรี่แล้วต้องเดินเข้ามาหยิบนะคะ แต่ราสเบอรี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ บลูเบอรี่นี่ลูกใหญ่สวยเลยนะ มาจากเปรูนะคะ ที่อิตาลีหนาวแล้วไม่มีแล้วนะ อยากได้ราสเบอรี่มากกว่า แต่สังเกตราสเบอรี่มันไม่ค่อยสวย มีราขึ้นบ้างแล้วนะคะ มาจากที่ไหนเนี่ย มาจากสเปนนะคะ พวกผักที่หั่นแล้วใส่ถุงเอาไว้พร้อมกิน ก็ราคาไม่แพงเลย มะกอกดอง ลูกเบ้งๆนะคะ แต่กุ๊กไก่ไม่ค่อยชอบสีนี้เท่าไหร่ ชอบมะกอกสีเขียวมากกว่า สีเขียวแบบนี้นะคะ ทั้งมันทั้งหวานมากกว่า ราคาก็จะแพงกว่าหน่อย มะม่วงมาจากต่างประเทศ ส้มโอมาจากจีน ขายเป็นลูกนะคะ เขาบอกพันน้ำผึ้ง แล้วอะโวคาโดก็ขายเป็นลูก อยากได้กีวีสีเขียว นี่สับปะรด กีวีสีเขียวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย สีเหลืองละกัน หุยราคาถูกกว่าห้างอื่นนะ เห็นสินค้าหลายอย่างที่นี่ราคาถูกกว่าห้างอื่นนะคะ ได้แล้วกีวีสีทอง ตรงนี้ก็เป็นผักดองน้ำมัน มีเห็ดดองน้ำมันเป็นเห็ดรวมนะคะ รู้สึกว่าจะมีเห็ดผึ้งรวมอยู่ด้วยนะทุกคน นี่ไงเจอแล้วพอร์ชีนี่ นี้ก็จะเป็นถั่วอบแห้งหลากชนิดนะคะ ห้างนี้ไม่เล็กเลยนะทุกคน โซนนี้ก็เป็นกาแฟนะคะ มีทั้งกาแฟบด กาแฟที่เป็นแคปซูล ยืนพื้นเลยก็เป็นเอสเพรสโซ่แล้วก็โมคค่านะคะ นี่โซนขนมปัง เรามาบ่ายเนาะ ขนมปังก็ร่อยหรอไปเยอะเลย นี่ก็โซนขนม กุ๊กไก่ไม่ค่อยกินขนมเท่าไหร่ <laughs> นี่บิสกิต lady finger ที่ใช้ทำทีรามิซูนะคะ ลูกพีชในน้ำเชื่อม น่ากินมาก แต่ที่บ้านมีแล้วนะ ซื้อไว้แล้วนะคะ แล้วก็นี่ขนมยอดฮิตเลย น้ำหวานก็ชอบอยู่นะ แต่นางไม่กินมาพักใหญ่แล้ว ราคาถูกนะคะนี่ พี่มิกเรียกมาดูอาหารแมว โอ้อาหารแมวที่นี่ราคาถูกนะ อาหารเปียกนะคะ เป็นอาหารถุงแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปสัก3กล่องก็พอ เพราะว่าที่บ้านเรามีตุนอยู่เยอะเลย เพิ่งซื้อมานะคะ จากห้างอื่น เดี๋ยวต่อไปคงมาซื้อที่นี่แหละ นี่ก็เป็นปลาแช่เย็น พวกอาหารทะเล แล้วตรงนี้ก็เป็นเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อหมู ตรงนี้เนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ เวลาเราซื้อของพวกนี้เราดูป้ายจากที่เขาเขียนไว้ตัวใหญ่ๆไม่ได้นะ เราจะต้องดูป้ายที่เขาเขียนไว้ตัวเล็กๆข้างล่างนะคะ เพราะว่ามันคือราคาต่อกิโลกรัม เห็นไหมตัวเล็กๆข้างล่างนะ เนื้อวัวค่อนข้างราคาแพงกว่าเนื้อสัตว์ชนิดอื่นนะคะ นี่เป็นไส้กรอกอิตาเลียน ตรงนี้เป็นไก่งวง ไก่งวงที่นี่ไม่มีขายทั้งตัวนะคะ จะแล่แบบนี้ ตรงนี้ก็เป็นไก่ นี่เนื้อหมู ราคาก็พอๆกับห้างอื่นนะ ถ้าเป็นเนื้อสัตว์นะคะ คนนี้เพื่อนพี่มิก ตรงนี้มีพาสต้าสดล่ะทุกคน เพื่อนเก่าพี่มิกเลยนะ คนนี้กุ๊กไก่ก็รู้จักมานานนะคะ ตรงนี้มีพิซซ่าที่ปรุงเรียบร้อยแล้ว แค่เราเอาไปทำให้มันสุกเท่านั้นเอง นี่พาสต้ามันฝรั่ง รสชาติมันจะหนึบๆนะคะ ไอ้พาสต้าฟักทองก็เหมือนกัน มันจะออกหนึบๆ นี่ผสมมาเลย ผักโขม พาสต้าผักโขม แล้วก็ราวิโอลี มีไส้ต่างๆนะ ไส้ผักโขม ไส้ชีส ไส้เนื้อ ตอร์เทลลีนี่ก็ไส้เนื้อนะคะ ข้างพาสต้าสดก็จะมี3ชั้น รมควัน เอาไว้สำหรับทำคาโบนาร่า ทำเมนูต่างๆ มีเนื้อฝอยด้วยแหละทุกคน นี่ก็คือแฮมนะคะ แฮมชนิดต่างๆ ทั้งแฮมสด แฮมดิบ เอ้ยไม่ใช่สิ แฮมสุก แฮมสด <laughs> นี่ซาลามิ นี่แฮมสุกนะคะ นี่ prosciutto cotto นี่แฮมขาหมูดิบ มีขายแบบที่เป็นแพ็คสไลด์แล้วเรียบร้อย หรือว่าเป็นก้อนก็มีนะ นี่ซาลามิเป็นก้อนมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ อ้าวแฮมข้างบนก็มี ชั้นวางของเขาสูงเหมือนกันนะนี่ ห้างนี้ นี่ซาลามิ มีแบบเผ็ดแบบไม่เผ็ดให้เลือกนะคะ แฮมสไลด์แล้วมีให้เลือกมากมายเลยเหมือนกันนะ นี่นะคะที่เป็นก้อนๆนี่แฮมสะโพกหมู เป็นแฮมดิบนะคะพวกนี้ แล้วก็มีมอตตาเดลล่ากลมๆนี่เป็นแฮมสุกนะคะ แล้วตรงนี้ก็มีพวกชีส ราคาเป็นก้อนนะคะ ที่เราเห็นเขาเขียนไว้ตัวเลขใหญ่ๆ ถ้าเราอยากรู้ราคาต่อกิโลเราต้องดูตัวเล็กๆข้างล่างเนาะ นี่ก็ใจกลางชีสเอาไว้กินเล่นนะคะ กินแบบเรียกน้ำย่อยอะไรแบบนี้ มีชีสสด มีชีสรมควันด้วยนะ พาเมซานชีสนะคะนี่ก้อนใหญ่ๆแบบนี้หอมอร่อยมันมากเลย ราคาก็จะสูงหน่อยพวกพาเมซานชีส แล้วก็มีแบบที่ขูดไว้เรียบร้อยนะคะ เป็นชีสผสม นี่ข้างบนก็มีมอสซาเรลล่า ที่สำหรับทำกับข้าวนะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ นี่เป็นก้อนๆแบบนี้ก็มีมอสซาเรลล่าทำกับข้าวมันจะแข็งนะคะมันจะไม่นิ่ม แล้วก็มีชีสสดต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นขนมลูกอม ลูกไก่ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะพวกขนมช็อกโกแลตลูกอมพวกนี้นะคะ เจอขนมโบราณอิตาเลียนที่มีชื่อว่าคอนเฟตตี มันมีหลายรสชาติมากเลยคล้ายๆไข่ไดโนเสาร์ไข่จิ้งจกบ้านเราอะแต่มันอร่อยมากกว่านะมีรสผลไม้รสช็อกโกแลตด้านในนะคะ นี่น่าจะเป็นลูกอมชะเอมเทศนะที่เป็นไม้นะคะนี่ทำจากเปลือกไม้ชนิดนี้มีความหอมความเย็น ตรงนี้ก็เป็น snack นะคะ พวกของว่างต่างๆเอาไว้กินกับเครื่องดื่ม appetizer แล้วก็มีแอลกอฮอล์ทั้งแผงนี้เลยนะทุกคน มาดูน้ำมันมะกอกดีกว่าน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์นะคะ ราคาต่อลิตรไม่แพงเลยถูกมากนะ ดูสีสันนะคะน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ ซอสมะเขือเทศก็ราคาไม่แพง ไม่ใช่เคทชับนะทุกคนซอสมะเขือเทศที่เอาไว้ทำอาหารนะคะ นี่ซอสเปสโตที่ทำจาก basil อิตาเลียนมีทั้งแบบใส่กระเทียมไม่ใส่กระเทียม นี่ก็ซอสมะเขือเทศ ว่าจะซื้อน้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันเมล็ดทานตะวัน แต่ว่าไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอา น้ำมันถั่วลิสง เอาไว้สำหรับทอดนะ แล้วก็นี่เป็นพวกพาสต้าแห้งทั้งหลายนะคะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มองนิดหน่อยพอ ราคาถูกมาก โซนนี้ก็เป็นพวกอาหารแช่แข็งทั้งหลายนะคะ อาหารทะเล อาหารปรุงสุกแล้ว ไอศครีม จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย นี่มีชีสทอดด้วย แอบเห็นนี่ไง เห็นน้ำยาล้างจานราคาถูกมาก ขวดนึงไม่ถึง 37 ยูโรอ่ะ เอาไว้สำหรับล้างด้วยมือนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้กับเครื่องล้างจานเราจะใช้ของดีๆ ราคาแพงๆเนาะ มีพวกชุดนอน เสื้อกันหนาว ชุดชั้นในขายด้วยนะคะ ตรงนี้ ก็เห็นผ้าห่มนุ่มๆละ ขอจับเนื้อผ้าหน่อย นุ่มจริงแต่แพงนะ ตลาดนัดถูกกว่านะคะ โซนนี้ก็เป็นนมสดโยเกิร์ต ขนมที่ต้องแช่เย็นเนาะ นมไอศครีมน้ำมัมอะ นี่ก็อาหารหมาอาหารแมวนะคะ ของเยอะอยู่นะห้างนี้ กุ๊กไก่เห็นพันโดโร ปันเนโตเน่ ขนมเค้กพวกนี้นะคะ จะกินช่วงคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่
E la falanghina 2,89, 2,89 e 1,95, 3,99, 2,89 e 1,95.
พี่มิกซื้อไวน์ขาวมา ราคาถูกอะ่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่เราจ่ายไปทั้งหมดเท่านี้ 57 ยูโรกว่าๆ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2,000 เศษๆนะคะ บิลนี้ 2,000 บาทเศษๆ เดี๋ยวมาดูว่าได้ของมามากน้อยแค่ไหน นี่วันนี้เราจ่ายไปเท่านี้ 2,000 บาทเศษๆนะคะ ถือว่าไม่แพงเลยสำหรับของที่ได้มา มีอะไรบ้าง เริ่มต้นจากมอตตาเดลล่ะ ที่คนไทยเรียกว่าโบโลญญานั่นเองนะคะ อันนี้เขาทำแบบหุ้ยอันใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ สไลด์แผ่นบางๆ แล้วอันนี้ก็ เป็น3ชั้นรมควันอ้วนมากนี่ทำคาโบนาร่าอร่อยนะแบบนี้นะคะและยังมีแฮมหมูดิบอีกด้วยนี่แต่ตัวนี้ไม่ใช่ prosciutto crudo แต่เป็น speck
Speck.
Io preferisco prosciutto crudo แต่ กินได้หมด
No, tanto non lo mangio voglia di speck.
สิพี่มิกเป็นคนซื้อมาไก่กินได้หมดนะชอบเหมือนกันล่ะ แล้วอันนี้เป็นครีม มะเขือเทศนะคะนี่เอาไว้ทำกับข้าวเวลาที่เราอยากให้อาหารที่ต้องใส่ซอสมะเขือเทศมีสีสันแต่เราไม่อยาก ตุ๋นนานๆเราก็ใช้นี้หรือทำเป็นสีสันเพิ่มในอาหารที่ ใช้ซอสมะเขือเทศก็ได้หมดเลยหลายเมนู แล้วอันนี้บลูเบอร์รี่ มาจากเปรูเห็นไหมในอิตาลีไม่มีแล้วนะคะเพราะว่าหนาว อันนี้ ช็อกโกแลตไส้วิสกี้พี่มิกเป็นคนซื้อมา พี่มิกเลือกมาหลายอย่างเลยนะ แล้วก็ส้มฤดูนี้เป็นฤดูของส้มนะคะ กุ๊กไก่ซื้อมาติดบ้านเสมอกล้วยมีทั้งปีเพราะว่ามาจากประเทศอื่นทั้งปีเหมือนกัน <laughs> ที่อิตาลีปลูกได้เกาะทางใต้ที่เดียวนะ ซึ่งอยู่ทางใต้ของอิตาลีซึ่งไม่เคยมีมาขายที่นี่เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็มีกีวี มาจากอิตาลี เป็นช่วงฤดูของกีวีนะส้มกีวีตอนนี้ แล้วก็ขนมเมอแรงอันนี้ พี่มิกเลือกมาให้ลูกน้ำหวานชอบมาก ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนพิซซ่าเล็กๆนะคะเป็นหน้าซอสมะเขือเทศเนี่ยเด็กที่นี่จะชอบกินเป็นอาหารว่าง แล้วก็นี่ พี่มิกชอบกินเป็นอาหารว่างมันฝรั่ง กรอบๆแล้วอันนี้ก็จะเป็นพาสต้าอันเล็กๆ เป็นรูปดาวพาสต้านี้มันจะเหมาะกับ ต้มกับน้ำซุปเนาะชาวอิตาเลียนชอบกินเป็นอาหารเย็นทำน้ำซุปไก่ซุปเนื้อก็แล้วแต่แล้วก็พาสต้าพวกนี้ชิ้นเล็กๆลงไปต้ม แล้วก็ขนมปังชนิดนี้นะคะเนี่ยเราทำกินเองที่บ้านก็บ่อยนะแต่ว่าถ้าเราขี้เกียจทำก็ซื้อมาติดบ้านเอาไว้ แล้วก็อาหารเหมียวมีตุนเยอะมากเลยนะเลยซื้อมาแค่3กล่องก่อนนะคะ แล้วก็ น้ำมัน ถั่วลิสงเหมาะสำหรับทอดนะที่นี่จะใช้น้ำมันถั่วลิสงไว้ทอดน้ำมันข้าวโพดพวกนี้นะคะ ซึ่งราคามันก็ไม่ค่อยแพงเนาะก็เลยซื้อมาลองแล้วก็แตงกวาดองของเด็ดละทุกคนเพราะอะไรรู้ไหมกุ๊กไก่ใช้ทำ แทนผักกาดดองแกงจืดกับซี่โครงหมูอร่อยมาก น้ำยาล้างจานไว้สำหรับล้าง ใช้มือล้างนะไม่เอาเข้าเครื่องนะคะเนี่ยถูกมาก ไม่ถึง37 บาทอะทุกคนราคาถูกเวอร์ ส่วนไวน์3ขวดนี้ Questo è vino bianco
Tutto vino bianco.
เป็นไวน์ขาวหมดเลย อันนี้3 ยูโรกว่าๆก็ประมาณ100 กว่าบาทนะคะ แล้วพี่มิกเลือกมารับรองเลยนะว่าเป็นไวน์ที่อร่อยแน่นอน ส่วน 2 ขวดนี้ราคาถูกมาหน่อย ราคา non più di 3 euro due
2,99 e questo neanche 2 euro, 1,99, 1,95.
เออ
Questo 3,99, quello che costa un pochino di più.
อันนี้ขวดละประมาณ 70 กว่าบาท ถ้าคิดเป็นเงินไทยไม่เกิน 80 บาทนะทุกคน ถูกมาก ถูกมากๆ ก็อิตาลีมันเป็นดินแดนแห่งไวน์เนาะ ราคามันก็เลยถูก นี่แหละค่ะ ของที่เราซื้อมาทั้งหมดในวันนี้ ถือว่าถูกมากๆนะคะ กองนี้ 2,000 กว่าบาท ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้